วันนี้เราจะมาตัดลงแคคตัสกราฟด้วยตอเปเรสเกียค่ะ รวมทั้งอัปเดตสีดอกของโลบิเวียที่นกกราฟเมล็ดเอาไว้ค่ะ การตัดลงมีวิธีการทำง่ายๆอย่างไร เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยนะคะ นี่เป็นโลบิเวียที่กราฟบนตอเปเรสเกียอายุได้ 10 เดือน ถ้าใครที่ติดตามนกมาจะได้เห็นการอัปเดตของโลบิเวียชุดนี้อยู่เรื่อยๆค่ะ 10 เดือนต่อมาหลายๆต้นเนี่ยก็เริ่มให้ดอกกันแล้วนะคะ บางต้นเนี่ยถึงขนาดแตกหน่อให้ได้ขยายพันธุ์แล้วค่ะ กราฟนานแค่ไหนถึงจะได้เห็นดอกนะคะ ก็ราวๆ 7-10 เดือนสำหรับชุดนี้ค่ะ ครั้งก่อนที่ตอนเริ่มกราฟนะคะ นกปลูกในกระถาง 2 นิ้ว แต่ตอนนี้คือขยับไซส์กระถางให้เขาค่ะ สามารถปลูกรวมกันได้นะคะ 3-4 ต้นในกระถางเดียวกัน กระถางก็ 6 นิ้วค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราไปดูดอกนะคะ ดูว่าดอกบานแล้วจะสวยแค่ไหนค่ะ นี่นะคะ นี่เป็นดอกสีเหลือง ไส้ข้างในเป็นสีเขียวนะคะ เป็นไม้ที่เราผสมเกสรเอง เพาะเอง กราฟเองนะคะ ภาษาของแคคตัสเขาจะเรียกว่าบรีดเองนั่นเองนะคะ มีอีกสีหนึ่งที่ยังไม่บานนะคะ เดี๋ยวถ้าบานเดี๋ยวนกจะอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะ มีเพื่อนนะคะสอบถามนกมาว่าตอเปเรสเกียเนี่ยจะมีอายุการใช้งานนานแค่ไหน คำตอบก็คือใช้ได้นานมากๆนะคะ แต่ว่าเมื่อเวลาที่หัวไม้ของเราเนี่ยโตมากๆเนี่ย ต้นของเขาก็จะโอนเอ็นจะต้องใช้ไม้ค้ำไว้ก่อนค่ะ หรือหลายๆคนอาจจะชอบเอาลงจากตอนะคะ ไม่ชอบที่จะให้ไม้อยู่บนตอแบบนี้นะคะ ก็ทำได้เช่นกันค่ะ ข้อดีของการกราฟบนตอเปเรสเกียนะคะ ก็ช่วยย่นระยะเวลาของการให้ดอกแล้วก็การเจริญเติบโตนะคะ ถ้าเราเลี้ยงจากไม้เมล็ดจริงๆเลยนะคะ คือไม่ต้องเอาขึ้นตอกราฟเนี่ยก็ใช้เวลาราวๆ2 ปี ถึงจะให้ดอกแรกนะคะ แต่ถ้ากราฟแบบนี้ก็ใช้เวลา 7-10 เดือนโดยประมาณ การตัดลงวันนี้นกจะใช้วิธีการตัดแบบเหลือโคนเอาไว้นะคะ ก็จะใช้มีดคมแล้วก็สะอาดค่ะ หนามโลบิเวียบางต้นก็แหลมคมนะคะ ถ้าใช้มือเปล่าในการจับแบบนี้ ก็จะโดนหนามตำนิ้วได้นะคะ ควรที่จะใช้ถุงมือหรือใช้กระดาษรองนะคะ ถ้าไม่ได้จริงๆก็ใช้กระดาษรองนะคะ แบบนี้นะคะ ก็จะช่วยเซฟนิ้วมือของเราไม่ให้โดนหนามทิ่มได้นะคะ นกก็จะตัดประมาณนี้ค่อนไปทางโคน เหลือตรงโคนไว้เล็กน้อยนะคะ เพื่อที่จะให้เขาแตกหน่อใหม่ออกมาค่ะ ส่วนหน่อที่ตัดออกไปนะคะ เราก็จะรอให้แผลแห้ง แล้วก็นำไปล่อรากแล้วหรือว่านำไปชำได้ปกติเลยค่ะ บางต้นนะคะ หน่อมารอบแบบนี้แล้วค่ะ ก็เสียดายยังไม่ตัดลงนะคะ รอให้หน่อใหญ่กว่านี้ก่อนนะคะ การที่หน่อมากหน่อน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับแต่ละต้นนะคะ เราก็ไม่สามารถบอกได้เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวมาตัดอีกหนึ่งหน่อนะคะ มีดคมแล้วก็สะอาดค่ะ ตัดแบบนี้ใช้ได้กับทุกสายพันธุ์ไหม ได้ทุกสายพันธุ์นะคะ ถ้าเราอยากได้หน่อเพิ่มก็ให้เหลือตรงโคนไว้เล็กน้อยค่ะ การเหลือโคนไว้นะคะ อีกสัก2เดือน เขาก็จะแตกหน่อใหม่มาแบบนี้นะคะ นี่นะคะ อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลย เมื่อหน่อใหม่เกิดขึ้นมา ถ้าเราตัดเราเหลือไว้ก็จะได้หน่อเพิ่มขึ้นอีกเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ แต่ถ้าเราตัดแบบ มิดโคนเลยนะคะ เราก็จะได้แค่หัวไม้หัวเดียว ก็ต้องรอหัวไม้นั้นออกหน่อ ส่วนต้นนี้นะคะ ใช้วิธีการตัดแบบสุดโคนเข้าไปเลยค่ะ ก็คือ ตัดแล้วก็เอาแกนออกนะคะ เราก็จะไม่ได้หน่อใหม่แบบนี้ ก็ต้องรอหน่อที่เกิดจากต้นเขานะคะ เมื่อได้หน่อมาแบบนี้แล้ว อย่าเพิ่งรีบร้อนนำไปชำนะคะ เพราะว่าถ้าเรารีบร้อนชำเลยเนี่ย ก็จะทำให้หน่อเนี่ยเน่าก่อนที่รากจะงอกนะคะ ควรที่จะปล่อยให้แผลแห้งสนิทก่อนค่ะ หรือถ้าใครกลัวแผลเน่านะคะ ก็สามารถทาผงอลูมิเนียมได้นะคะ ปัจจุบันผงอลูมิเนียมนะคะ ก็เป็นที่ใช้กันกว้างขวางในวงการแคคตัส ช่วยให้แผลแห้งเร็วนะคะ แล้วก็ แผลเนี่ยก็จะไม่เน่านะคะ เดี๋ยวถ้าใครสนใจอยากสั่งซื้อนะคะ นกก็จะแปะลิงก์เอาไว้ให้ใต้คลิปนะคะ สามารถกดลิงก์สั่งซื้อออนไลน์ได้เลยค่ะ อุปกรณ์ก็สำหรับใครที่เป็นผู้หญิงนะคะ ก็ใช้แปรงแต่งหน้าหรือว่าพู่กันก็ได้นะคะ แปรงแต่งหน้าที่เราไม่ใช้แล้วนะคะ ทาบริเวณแผลที่ยังสดๆอยู่ค่ะ หรือถ้าใครมียาเร่งรากก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะคะ ทาให้แห้งปล่อยไว้อีกสักประมาณ7วัน ค่อยลงปักชำค่ะ ก็เป็นอีกวิธีการตัดลงง่ายๆนะคะ แล้วเราก็ยังเหลือส่วนที่สามารถที่จะสร้างหน่อใหม่ได้ด้วยค่ะ สำหรับต้นนี้วันถัดมาก็บานแล้วนะคะ เป็นสีแดงออกส้มเหลือบชมพูนะคะ ไม้เมล็ดนะคะ เราจะไม่มีทางรู้เลยว่าเขาจะให้ดอกสีอะไรนะคะ ถ้าเราผสมเกสรเอง จนกว่าจะถึงเวลาที่เขาให้ดอกนะคะ เพราะว่าเวลาเราผสมเนี่ย เราก็ผสมข้ามไปข้ามมานะคะ ก็เป็นสีที่นกชอบนะคะ ถือว่าได้สีที่ แปลกออกมานะคะ ปกติก็จะแดงไปเลยนะคะ อันนี้ก็จะแดงออกส้มแล้วก็เหลือบชมพูด้วยนะคะ สำหรับดอกเหลืองเนี่ย ที่นกมีก็คือเหลืองไปเลย แต่อันนี้ยังเหลืองออกเขียวๆนะคะ ตรงปลายก็ยังมีออกสีส้มๆด้วยนะคะ ก็เป็นสีใหม่ที่เราผสมเกสรแล้วก็ได้เองนะคะ เพื่อนท่านใดถ้ามีคำถามเกี่ยวกับตอเปเรสเกียนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ถามนกลงมาใต้คลิปได้เลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ และพบกับนกได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ